สถานีรถไฟกันตังนะฮะสถานีสุดท้ายปลายทางฝั่งอันดามันนะครับผม ก็จะมีนักท่องเที่ยวมาเยี่ยมเยือนกัน ทุกวี่ทุกวันนะ เนี่ยมาชมความคลาสสิกของสถานีแห่งนี้นะครับผม นี่กรุณาอย่าเคาะระฆังนะ ระฆังเนี่ย เป็นสิ่งสำคัญของการรถไฟนะไม่มีระฆังรถออกไม่ได้นะครับผม ต้องมีการเคาะระฆังเกิดขึ้นเสมอนะฮะ นี่ครับผมนี่สุดยอดมากเลย คลาสสิกมากๆนะฮะ เก่าแก่มากๆแล้วด้วยนะครับผม1912ฮะ